ต่อไปเป็นการทดสอบลูกโดดนะครับของ Bullet Master นะครับกับ ไทอาร์ม นะครับ ในระยะแค่ ยี่สิบ เมตรนะครับผม เราจะยิงจากทางซ้ายก่อนนะครับ เริ่มจากของ Bullet Master ก่อนนะครับ ก็คือใช้ยิงกับ Remington 870 นะครับลำกล้อง สิบแปด นิ้วนะครับ เริ่มเลยนะครับผม Bullet เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเป็นของไทอาร์มครับ ปืนเคลียร์ครับ ไปดูเป้ากันครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากทำการทดสอบยิงนะครับ ลูกโดดของ Bullet Master ที่อยู่ทางซ้ายนะครับ เป้าทางขวาคือของไทอาร์มนะครับ การทดสอบนี้นะครับ แค่เป็นการรีวิวกระสุนให้ดูเฉยๆนะครับ ไม่ได้บอกว่าของใครดีกว่าใครนะครับผม ก็จะยิงแม่นไม่แม่นก็อยู่ที่คนยิงนะครับผม ทางซ้ายนี่เป็นของ Bullet Master นะครับ คุณเห็นใช่ไหมครับ ผมก็เล็งเป้าตรงกลางนะครับ ก็เข้าเลยนะครับ สามนัดนะครับ ในระยะ ยี่สิบ เมตรนะครับ และทางขวาเป็นของไทอาร์มนะครับ ก็อยู่ในบริเวณตรงกลางเช่นกันนะครับผม ก็ประมาณนี้แหละครับ ลูกโดด ลูกโดดนี้ถ้าเกิดเป็นลูกกระสุนที่ไว้ยิงสัตว์ใหญ่นะครับ ใหญ่มากๆนะครับ แล้วเป็นลูกที่อันตรายมากนะครับ สองลูกนี้ความเร็วเท่าๆกันนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ฟุตต่อวินาทีนะครับ ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ เป็นลูกโดดของไทยนะครับ ลูกโดดถ้าใครยิงแม่นๆนะครับ ห้าสิบ เมตร และจนถึง หนึ่งร้อย เมตร ยังไงก็ยิงโดนนะครับ ลูกโดดไม่ได้เป็นลูกที่มีเป็นลูกตะกั่วกลมๆนะครับ เหมือนลูกเก้า ลูกร้อย ลูกอื่นๆนะครับ มันจะมีคีบนะครับ มันจะทำให้ลูกไปได้ไกลกว่าลูกปกตินะครับ อ่ะ ก็เป็นลูกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ควรมีเก็บไว้ติดบ้านนะครับ สำหรับลูกโดดนะครับ ก็ถือว่าเป็นลูกที่เหมาะแก่การล่าสัตว์และเฝ้าบ้านนะครับ แต่ก็เป็นลูกกระสุนที่อันตรายลูกหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่ท่านใดจะนำไปใช้นะครับ ก็ขอจบรีวิวการ เอ่อ ยิงเรมิงตัน แปดเจ็ดศูนย์ ด้วยลูกโดดนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ GuideNicky ลาไปก่อน ขอบคุณครับ